หลายคนอาจจะเคยได้ยินพิธีกรรมสุดแปลกประหลาดนะครับที่เป็นความเชื่อที่เป็นตำนานเรื่องเล่ามาก่อนครับว่าจะมีการฝังมนุษย์ทั้งเป็นนะฮะเพื่อให้วิญญาณของคนคนนั้นเนี่ยสิงสถิตในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อเป็นเทพปกปักรักษาหรือง่ายๆคือว่าเป็นผีประจำบ้านประจำเมืองประจำสถานที่เหล่านั้นครับ ในประเทศไทยนะผมก็มีความเชื่อดังกล่าวเกิดขึ้นมานะครับผมเพื่อนอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะครับผมอย่างเช่น เรื่องเกี่ยวกับการเรียกชื่อนายอินนายจันนายมั่นนายคงถ้าใครขานรับเนี่ยก็จะโดนทางการเชิญไปเลี้ยงกับข้าวชุดใหญ่นะครับผมเลี้ยงอิ่มมีพีมันสุขสำราญเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่วันรุ่งขึ้นนะครับจะโดนถีบลงในหลุมเพื่อทำการตอกเสาเข็มนะฮะในการก่อสร้างสิ่งสำคัญสร้างกำแพงเมืองสร้างประตูเมืองให้เป็นผีเฝ้าสถานที่ตรงนั้นนะฮะก็มีความเชื่อว่าหากมีเพศภัยมีข้าศึกจะบุกโจมตีเนี่ยผีเหล่านั้นวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยจะไปประกาศป่าวร้องให้คนในเมืองรู้ก่อนล่วงหน้าครับ หรืออีกความเชื่อหนึ่งคือว่าการจับหญิงตั้งครรภ์นะผมที่อาจจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น ผู้หญิงสี่หูสี่ตานะครับผมก็คือมีลูกในครรภ์นะฮะเหมือนกันครับเหมือนเดิมฮะฝังทั้งเป็นลงในหลุมนะครับผมให้เป็นเทพพยดาให้เป็นผีนะฮะเฝ้าเสาปกปักรักษาพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมในความเชื่อตรงนี้ผมญี่ปุ่นก็มีพิธีกรรมสุดแปลกประหลาดนี้เหมือนกันนะผมก่อนที่ผมจะไปเล่าเรื่องตรงนี้นะฮะอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณมากๆผมในการรับชมเรื่องราวดังกล่าวครับ พิธีกรรมดังกล่าวในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีชื่อเรียกว่าฮิโตบาชิระหรือพิธีกรรมเสามนุษย์การฝังคนทั้งเป็นนะครับ ฮิโตบาชิระเป็นหนึ่งในพิธีกรรมโบราณของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเต็มไปด้วยความสยดสยองน่ากลัวด้วยการนำมนุษย์มาฝังทั้งเป็นเพื่อใช้เป็นรากฐานของสิ่งปลูกสร้างที่มีความสำคัญเช่นสะพานเขื่อนอุโมงค์โดยเฉพาะปราสาทความเชื่อดังกล่าวนะครับได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงศตวรรษที่สิบหกอย่างไรก็ตามนะครับก็มีข่าวลือว่าพฤติกรรมฮิโตบาชิระเนี่ยได้ถูกนำมาใช้กับบางโครงการก่อสร้างที่เพิ่งเกิดในช่วงศตวรรษที่ยี่สิบ นี่ก็เป็นเรื่องเล่านะครับผม ความเชื่อของพิธีกรรมเสามนุษย์นะคะเขามีความเชื่อว่าการบูชายัญด้วยวิญญาณของมนุษย์นะครับจะทำให้วิญญาณแห่งธรรมชาติที่สิงสถิตอยู่ณที่ตรงนั้นนะครับผมเกิดความพึงพอใจนะผมก็ไม่รู้ว่าเทพเจ้าคิดอะไรอยู่นะฮะ โดยเฉพาะวิญญาณแห่งแม่น้ำทำให้พิธีกรรมนี้นะครับผมได้รับความนิยมอย่างมากคือพื้นที่ไหนมีเหตุน้ำท่วมเนี่ยมักจะมีการทำพิธีดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับผมอีกทั้งยังเชื่อว่าจะช่วยป้องกันปราสาทจากการถูกโจมตีด้วยไฟ หรือภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่นๆนะครับ ก็มีข่าวลือว่าพิธีกรรมดังกล่าวผมถูกใช้ในการวางรากฐานในการก่อสร้างปราสาทที่มีหลายแห่งในประเทศญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับมนุษย์นะครับที่ถูกมาเป็นเครื่องสังเวยนั้นไม่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักของอาคารตามชื่อแต่จะทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการเชื่อมต่อกับเทพเจ้าและหลายต่อหลายครั้งจากที่มีการทำพิธีกรรมแล้วจะมีการตั้งอนุสาวรีย์ขนาดเล็กขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับฮิโตบาชิระบางส่วนของอนุสรณ์แห่งนี้ก็ยังเชื่อว่ายังคงหลงเหลือจนถึงปัจจุบันปราสาทที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีเรื่องเล่าขานที่เชื่อมโยงกับฮิโตบาชิระเช่นปราสาทมารุโอกะในจังหวัดฟุคุกิเป็นหนึ่งในปราสาทเก่าแก่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันแล้วก็มีการเชื่อกันว่าการที่สิ่งก่อสร้าง ที่มีอายุหลายร้อยปีหลงเหลือมาถึงปัจจุบันนี้เกิดจากการที่ก่อนการก่อสร้างปราสาทหลังนี้มีการทำพิธีกรรมฮิโตบาชิระอยู่นะครับ ทีนี้ครับผมมันก็มีตำนานการก่อสร้างปราสาทแห่งนี้นะครับผมช่วงเวลาการก่อสร้างช่วงแรกๆนะครับเหล่าบรรดานายช่างก็ปวดหัวซะเหลือเกินนะครับผมสร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จสักทีสร้างกำแพงกำแพงก็พังทลายทุกทีทำยังไงก็มีผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับผมจนทำให้มีการประชุมตกลงตัดสินใจกันนะครับว่าจะต้องมีการสังเวยมนุษย์ให้เป็นฮิโตบาชิระก็คือให้เป็นผีเฝ้าปราสาทนั่นเองนะครับผมเพราะพวกเขาก็เชื่อว่าการทำพิธีดังกล่าวนะผมจะทำให้ปราสาทมีความมั่นคงมากขึ้นความเชื่อดังกล่าวนะผมทำให้หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโอชิสึได้รับการคัดเลือกโดยมีการยื่นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธว่าหากเธอยอมเสียสละตัวเองลูกชายของเธอนั้นจะได้กลายมาเป็นซามูไรแต่หลังจากที่เธอได้กลายเป็นฮิโตบาชิระแล้วหรือว่าโดนสังเวยไปแล้วนะครับเจ้าชายของปราสาทที่สัญญากับเธอไว้ก็ได้ถูกย้ายไปประจำการที่อื่นนะครับผมก่อนจะทำตามสัญญาก็เลยเป็นการผิดสัญญาโดยปริยายนะครับต่อมานะครับหลังจากนั้นไม่นานทุกปีเนี่ยคูน้ำของปราสาทจะเอ่อล้นยามฝนตกหนักในช่วงฤดูใบไม้ผลิชาวมารุโอกะจึงเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ภัยพิบัติธรรมชาติแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นการแก้แค้นของหญิงสาวที่โดนเสียสละชีวิตไปนั่นก็คือโอชิสึและมีการเรียกสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนี้ว่าน้ำตาแห่งความโศกเศร้าของชิสึทำให้มีการสร้างศิลาจารึกสำหรับโอชิสึ ภายในบริเวณของปราสาทเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยปลอบโยนวิญญาณของเธอให้สงบลงครับ ในความเชื่อแล้วที่มาของการทำเสามนุษย์ครับผมเอาง่ายๆฮะคือทำเสาตรงนี้ทำพิธีกรรมตรงนี้มาเพื่อให้ สถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเขื่อนไม่ว่าจะเป็น ประตูเมืองกำแพงเมืองปราสาทเนี่ยให้มีความมั่นคงเนื่องจากมีความเชื่อที่ว่าดวงวิญญาณที่อยู่สิงสถิตบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นสื่อกลางติดต่อกับทางเทพเจ้าครับผมการเสียสละการสังเวยชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นการทำให้เทพเจ้าพึงพอใจครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับตำนานความเชื่อสยองขวัญจากประเทศญี่ปุ่นครับผมถ้าเพื่อนที่ชอบในเนื้อหาตรงนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับรอดูต่อไปครับว่าตอนต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ